สวัสดีครับ ผม Chef Long เจอกันเช่นเคย ทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิด มาเรียนรู้กับ Chef Long ผมวันนี้จะมาทำซุปกระเพาะปลาน้ำแดง นะครับ ผมคิดว่าหลายๆท่านชอบ ชอบทานชอบกิน นะ แม้จะไปซื้อตามรถเข็นก็ดี แต่เราไม่รู้ว่าเขาทำสะอาดหรือไม่ วันนี้ผมจะมาทำให้ทุกท่านได้ได้ดู แล้วเอาไปทำที่บ้าน แบบง่ายๆไม่ยากนะครับ เรามาดูกันเลยว่าวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้าง นะครับ อย่างแรกผมต้องต้มซุปก่อน เพื่อจะเอาซุปเนี่ยมาทำเป็นน้ำแดง นะครับ น้ำแดงคืออะไรนะ เดี๋ยวเราดูจะรู้ว่าเขาเรียกว่าน้ำแดง นะครับผม ตามผมมาเลยนะครับ อ่ามาดูกันนะครับผมกระเพาะปลานะครับ เห็ดหอม เห็ดหอมลายนะ อันนี้เป็นเห็ดหอมแห้ง เดี๋ยวเราเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ อ่า ไก่เนื้ออกไก่ นะ หมู ทำไมผมใช้เนื้ออกไก่ คือเดี๋ยวต้มเสร็จแล้วเนี่ยน้ำซุป เราก็เก็บไก่ขึ้นมาเป็นฉีกเส้น เขาเรียกว่าไก่เส้นไก่ฉีกนะกระเพาะปลาไก่ฉีก แต่หลายๆที่ใช้ น่องไก่มั่งอะไรมั่งใช่ไหมเราเปลี่ยนมั่งนะไก่ฉีก อันนี้หมูเราก็ใช้หมู แล้วมาฉีกฉีกเป็นเส้นนะกระเพาะปลา นะ อันนี้คืออะไรลำไย อันนี้ขึ้นช่าย นี่รากผักชีนี่รากขึ้นช่ายนะอันนี้ก็ขึ้นช่ายเพราะมีก็ใส่นะอันนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ มีหอมใหญ่ นะครับ ลำไยใส่ทำไม ลำไยจะใส่เป็นสี เพื่อให้สีมันออกมาสีสวย นะ อ่า พวกเครื่องพวกนี้เหมือนกับเครื่องก๋วยเตี๋ยว อย่างเช่น พริกไทยพริกไทยเม็ดเนี่ย ใครอยากใส่ก็ได้ตอนนี้บางทีใส่แล้วถ้าต้มเสร็จแล้วมันเผ็ดเด็กกินไม่ได้ อ่าพริกไทยดำเราไอ้พริกไทยเม็ดเราไปใส่ที่หลังนะครับผม อ่ากระเพาะปลาเนี่ยเราเอาไว้ลวกก่อนนะลวกน้ำร้อนแล้วก็แช่ให้มันนิ่ม นะครับผมอ่าคลิปที่แล้วผมได้ทำกระเพาะปลาผัดแห้งผมก็มีการทำให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ มาต้มซุปก่อน นะครับเอาไก่กับหมูนี่ไปลวกก่อนลวกน้ำก่อนเสร็จแล้วเราค่อยมา ต้ม นะแล้วก็เห็ดเห็ดหอมเนี่ยเราก็ต้องแช่น้ำก่อนแช่น้ำล้างแป๊บนึงก่อนแล้วก็เอาไปต้มด้วยกันนะครับเพื่อเอาเห็ดหอมมีกลิ่นหอมนะฮะ อ่าอ่าเราก็ต้มซุปนะครับผมใส่เห็ดหอมใส่ทุกอย่างพวกผักลงไปเลย นะ อ่า ไก่ก็ใส่ลงไปเลยฮะน้ำเดือดก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับไก่ต้มสักสามสิบนาที นะสามสิบนาทีสุกแล้วเราขึ้นมาฉีก นะครับ อ่าไก่หมูเอ้ยหมูจะต้มนานหน่อย นะครับทำไมไม่ใส่โครงไก่โครงไก่มันกลิ่นมันแรงกิน กินสับไก่มันแรงนะ เวลาจะ เวลาจะ เอาเนื้อไก่มาเนี่ยมันจะมีกลิ่นแรงนะฮะอ่าต้องระวังนิดนึงนะฮะใช้ไก่ อ่าโครงไก่ต้มนะบางที่ก็ใช้โครงไก่ต้มซุป นะครับ อ่า กำลังรอให้เดือดเดือดแล้วเราก็เบาไฟนะครับผม อ่านะ อ่าของเรากินเราใส่ของดีหน่อยเห็ดหอมลายหลายตังอยู่นะครับ บางคนก็ใส่หัวไชเท้าบางคนก็ใส่ผักกาดขาว นะให้น้ำซุปมันหวานนะครับยิ่งทุกวันนี้ยิ่งยิ่งทันสมัยตอนนี้มีซุปไก่ซุปไก่น้ำอ่ะบางคนนี่ไม่ต้องต้มเลย ซื้อซุปไก่น้ำมาขวดหนึ่งผสม กับน้ำเปล่านะมันจะมีเขียนว่าหนึ่งขวดได้กี่ลิตร นะครับเดี๋ยวนี้โอ้ ทำง่าย แต่อันนี้เราทำกินเอง นะหรือทำขาย นะ อ่า เราจะใช้ไก่อะไรก็ได้แต่ใช้โครงไก่โครงไก่กลิ่นมันแรงนะฮะ แต่ว่าถ้าไก่สดๆโอเค นะครับ นะรอให้มันเดือด อ่า ต้มประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงอะ ให้ผักพวกผักมันเปื่อย นะไก่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้วเราเอาขึ้นมานะหมูนี่ก็ก็สุกเหมือนกันแหละ อืม นะเห็นไหมปุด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 นะ อย่าเปิดไฟแรงมากเพราะเดือดแล้วเราก็เบาไฟน้ำซุปมันจะใส นะครับน้ำซุปมันจะออกมาใสนะครับ อ่า นะแต่เราเรารอสักครึ่งชั่วโมงให้น้ำซุปมันในนี่ก่อน ในระหว่างรอซุปเราก็ต้มกับปลา นะ ต้มกับปลาปลา เอ่อกระเพาะปลาเอาเล็กใหญ่อยู่ที่เราเลือกเอานะเลือกเอาอย่างดีเลย นะครับ อ่าอันเล็กจะอร่อยหน่อย อันเล็ก นะครับอ่า ต้มน้ำเดือดน้ำเดือดก็เอาทับมันไว้ อ่าเราน้ำเดือดทับมันไว้ น้ำเดือดทับไว้ เดี๋ยวค่อยมาหั่นกัน เนาะ อ่าในระหว่างรอซุปอยู่ ทำคู่คู่กันไป อ้าวได้แล้วครับผมนะ มันใช้เวลาไม่นานมันอยู่ที่อ่า ของเนาะ อืม เราลวกเพื่อให้น้ำมันมันออกนะครับแต่นี่เราก็ อ่าปล่อยให้มันน้ำมันหยดนะเราให้น้ำมันหรือสกปรกลงไปเย็นแล้วเราค่อยเอามาหั่น จะเอาเป็นชิ้นก็ได้หั่นเป็นเส้นก็ได้นะครับผมอ่า อ่าครึ่งชั่วโมงแล้วเราเอาไก่ขึ้นก่อน นะเดี๋ยวมันจะนิ่มเกิน นะเราเอาไก่ขึ้นก่อน นิ่มเกิน หมูให้มันนิ่มนิดนึง นะ อ่าเอาไก่ขึ้นก่อนโอ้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  อ่า ไก่ขึ้นก่อน เห็นไหม อ่าสวยงามขาว นะครับเราจะทำไงฉีกเป็นเส้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเราทุบมัน นะ ให้มันเย็นนิดนึงเราทุบมันแล้วก็ฉีกเป็นเส้นมันจะง่ายครับผม อ่าจะง่ายเลย นะ อันนี้ก็ปล่อยมันต้มไปก่อนเห็ดหอมดูก่อนนะเห็ดหอมนิ่มหรือเปล่าถ้าไม่นิ่มก็ต้มไปเรื่อยๆอันนี้ไฟไหม ท่านเรียกว่า น้ำนิ่ง ไหลลึก อ๋อไม่ใช่น้ำนิ่ง ร้อนลึกอ่า อ่ะไก่เย็นแล้วเราทุบ นะครับทุบอย่างนี้นะครับ อ่า ทุบอย่างนี้นะ ทุบแรงหน่อยก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะฉีกง่าย นะฮะนี่ฮะ เนี่ยไก่มันก็จะออกมาเป็นเส้นๆอย่างนี้ก็จะฉีกง่ายมากเลยอย่างนี้ นะครับถ้าไม่ได้เราก็ทุบอีก นะครับ อ่านี่ นะ ไก่ฉีก ง่ายไหมครับอ่า แล้วก็วางนี้อ่า ไก่ฉีก นะแล้วก็ใส่กระเพาะปลา นะ นี่ อ่า ฉีก ฉีกให้หมดเลย เรา อ่ากินไม่หมดเราทำสลัดก็ได้นะ อ่ายำ เอ่อก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เอ่ยพวกเนี้ยไก่ฉีกพวกเนี้ยมันใช้ได้หลายอย่าง ถ้าใช้ไม่หมดหรือทำเป็นอย่างอื่นได้หมดแล้วนะครับ นะอ่าฉีกอย่างเนี้ย ฉีกจนหมดเลยนะครับ นะวิธีการฉีกฉีกไก่ที่ง่ายๆ นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราฉีกหมูให้ดูเหมือนกันครับผม อืม โอเคนี่ก็ผ่านไป นานพอสมควร สี่เกือบชั่วโมงแล้ว นะ เออเห็นไหมสี ที่ผมสำไรใส่ลำไยเพราะอะไรนะฮะนี่แหละให้มันมีสีออกแดงๆหน่อย นะ มันจะหอมด้วยหวานด้วยหวานก็คือเราหวานลำไยดีกว่านะครับ อ่าแล้วก็หวานผัก ตอนนี้หอมพวกรากผักชีขึ้นช่ายนะหอมใหญ่ นะตอนนี้หอมมากนะครับ เดี๋ยวเราไปปรุงกันนะตอนนี้เราไปกรองน้ำออกก่อน อ่าเอาแต่น้ำเนาะเสร็จเอาทิ้งครับผมอ่าน้ำซุปเรากรองกรองเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าแม่กันไก่เส้นฉีกไก่ฉีก กระเพาะปลาก็พร้อมนะครับทีนี้เห็ดหอมนะมันก็จะมีอันแข็งแข็งเราตัดอันแข็งแข็งออกก่อนนะเออตัด นะครับตัดอันแข็งแข็งออก นะ อ่า จริงๆถามว่ากินได้ไหมกินแต่มันกินได้มันแข็งนะตัดให้ออก นะครับอ่า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับผม นะกระเพาะปลา กระเพาะปลาไก่ฉีก เห็ดหอมน้ำแดงนะครับนะครับผมอ่า ผมลวกก่อน เห็ดหอม เห็ดหอมจะหั่นเส้นจะหั่นเป็นชิ้นหรือเป็นดอกก็ได้นะเพราะว่าถ้าคนกินเยอะหรืออะไรเนี่ยแล้วเรากินเองจะเป็นดอกใหญ่ๆก็ได้แต่จะเคี้ยวนานยากหน่อย นะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีหน่อไม้เอ่ยเลือดเอ่ยพวกเนี้ย มันอยู่ที่เราเนาะจะใส่หรือไม่ใส่ นะครับหรือไข่นกกระทาเนี่ยนะ จะใส่ก็ไม่ใส่หรือยังไงมันอยู่ที่เรา ทุกอย่างอยู่ที่เรา แต่หน่อไม้เนี่ยจะแยกออกต้มดีกว่า นะครับเพราะอะไรบางคนก็ไม่กินถ้าเราแยกออกถ้าเราเอาเราก็ใส่ลงไปทั้งเลือดทั้งทั้งทั้งเอ่อหน่อไม้นะครับแต่วันนี้ที่ผมทำอ่ะไม่มีเอ่อผมไม่ใส่ นะครับ เพราะว่าผมขายตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ใส่เลยเพราะว่าบางคนเขาไม่กินนะฮะอ่าตอนนี้เราก็ใส่ นะครับ อ่าทีนี้น้ำซุป น้ำซุปที่ต้ม นะครับอ่า อ่า อ่า น้ำซุป อ่า ครับ น้ำซุป นะครับ เหล้าเหล้าจะใส่ตอนนี้ก็ได้ใส่ที่หลังก็ได้แต่ขาดเหล้าไม่ได้นะ นะ ปรุงรส ข้าวนอก น้ำตาลน่ะตอนใส่นี่ระวังนิดนึงว่าน้ำซุปมันออกหวานๆอยู่แล้วนะครับอ่า แล้วทีนี้น้ำมันหอย อ่า บางคนเขาจะใส่เอ่อซอสภูเขาทองฝาเขียวก็ได้มันแล้วแต่ นะแต่ของผมเนี่ยทำให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้ นะครับน้ำมันหอยนะ อ่า ตอนเราชิมตอนนี้มันรสชาติได้นะบางทีเราใส่ กระเพาะปลาลงไปมันจะจืดเพราะฉะนั้นใส่ลงกระเพาะปลาลงไปก่อน ก่อนที่จะชิมรสชาติ นะจืดนะ อ่ามันยังขาดจืดแต่ว่าอย่าไปรสจัดมากเพราะว่าเราอย่าลืมว่าเรามีเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ผมก็ใส่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมไปหน่อย นะให้ให้ความเข้มข้น นะครับอ่า อ่า นะใส่พริกไทยคนที่ชอบพริกไทยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกไม่ต้องเอาพริกไทยไปต้มเพราะว่าเด็กกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่าบางคนก็มีคนแพ้พริกไทยก็มีนะครับ นะ ทีนี้แป้งข้าวโพด ละลายน้ำนะครับ เราดูแล้วมันเดือดปุ๊บเราหยุดก่อน นะอย่าเพิ่งใส่แป้งใส่ลงไปมันจะเป็นก้อน สำหรับคนที่ไม่เอ่อไม่ชำนาญเราต้องมีอันนึงมาช่วยคือ ไปทางใดทางหนึ่งนะค่อยๆหยอดลงไป นะครับค่อยๆหยอดลงไป เพื่อให้มันเหนียวน้ำซุปมันเหนียวเขาถึงว่าเรียกว่าน้ำแดง นะครับทำไมเขาถึงเรียกน้ำแดงก็คือเหตุผลนี่นะฮะ นะครับอ่าไม่พอ อ่าอยู่ที่เราความเหนียวมันอยู่ที่เราต้องการนะครับอ่า นะ อ่า เหนียวพอไหมโอเค น่าจะโอเคพอ ทีนี้ เราดูแล้ว สีสันขาดนิดนึงแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวานที่บ้านเราก็ได้ นะครับ อ่า เห็นไหมครับ สีจะสวยขึ้นมาอ่ะน้ำมันงา นี่ ทีนี้ ไข่ไก่ฉีกของเราเราจะเอาทอดข้างบนก็ได้หรือเราใส่ลงไปเลย นะใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้วเราค่อยไว้ข้างบน นะฮะ โอ้กลิ่นหอม นะครับกลิ่นหอมเลย นะ ทีนี้ เราตักใส่โบเลย นะ ตักใส่โบเลย นะครับ อืม ใส่โบเลย นะ เนี่ย ต้อนรับลูกค้า วี ไอ พี เห็นไหมฮะน่ากินไหมเดี๋ยวเราใส่ไก่ขึ้นไปนะครับผมอ่า นะ เห็นไหมครับใส่ไก่ลงไปเลยนี่เป็นไงโอ้น่ากินมากเลย ผักชี ต้นหอมโรย นะโรย นะ อืมเป็นอันเสร็จสิ้น นะครับจะกินกับจิ๊กโฉ่วหรือจะเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ ความชอบนะครับผม แนวทางก็ แบบนี้ ถ้าอย่าลืมนะครับไปทำกินเองนะถ้าชอบก็อย่าลืมกด แชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ